สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากล่าวถึงเรื่องของมารนะครับ คำว่ามารเนี่ย มาจากมรธาตุในความตายนะครับ ประกอบด้วยปัจจัยนะ ทางภาษาบาลีแล้วเนี่ย ประกอบมาเป็นคำว่ามารเนี่ย สำเร็จรูปมาเป็นคำว่ามารแล้วเนี่ย แปลว่านะ สิ่งที่ทำให้ตายนะ หรือผู้ที่ทำให้ตายนะ ผู้ที่ยังให้ตาย สิ่งที่ยังให้ตายนะครับผม ผู้ที่ยังให้ตายก็ยังได้นะครับผม มารเนี่ย มันมี 5 ข้อนะครับ มารก็คือสิ่งที่ฆ่าบุคคลให้ตายจากคุณความดีนะครับ ตายจากที่หมายอันประเสริฐนะ เป็นสิ่งที่ล้างผลาญคุณความดี เป็นตัวการกำจัดนะ เป็นตัวการกำจัดและขัดฝางบุคคลไม่ให้บรรลุสำเร็จธรรมอันดีงามนะครับผม ในข้อของมารนี้ก็มีพระสูตรนะครับ ที่จะยกมาเป็นตัวอย่างนะครับผม พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในเกี่ยวกับเรื่องของอายตนะภายในและภายนอกนะครับ บอกว่าอายตนะหกเป็นบ่วงแห่งมารนะครับผม พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลายนะครับ รูปที่พึงรู้แจ้งด้วยจักษุนะ ด้วยตานะครับผม อันน่าปรารถนา น่าใคร่นะ น่าพอใจ น่ารักนะ อาศัยความใคร่นะ ความใคร่นี่คือความเข้าไปด้วยนะ มันความใคร่เนี่ย มันมีความเข้าไปอยู่ ความใคร่ชวนให้กำหนัดมีอยู่นะ หากภิกษุเพลิดเพลินสรรเสริญ หมกมุ่นพัวพันในรูปนั้น ภิกษุนี้เรากล่าวว่าไปสู่ที่อยู่ของมาร ถูกมารคล้องรัดมัดด้วยบ่วงของมารนะครับ ภิกษุนั้นพึงถูกมารผู้มีใจบาปใช้บ่วงทำได้ตามปรารถนานะครับ แล้วก็มี ในพระสูตรนี้นะครับ อันนี้พูดถึงเรื่อง ตาไปใช่ไหมครับ เมื่อกี้นี้ท่านก็จะกล่าวในแบบเดียวกันเนี่ย ในเรื่องของหู จมูก ลิ้น กาย ใจนะครับ ในเรื่องอายตนะภายในภายนอก ตากระทบรูป หูได้ยินเสียง ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจนะ อายตนะภายใน อายตนะภายนอกก็รูป เสียง กลิ่น รสนะ สัมผัสนะ อารมณ์นะครับผม พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ในพระสูตรเนี้ย ในตอนท้ายพระพุทธองค์ตรัสว่า หากภิกษุ ไม่เพลิดเพลินสรรเสริญ ไม่หมกมุ่น ไม่พัวพันในรูปนั้น ภิกษุนี้เรากล่าวว่าไม่ไปสู่ที่อยู่ของมาร ไม่ถูกมารคล้องรัดมัดด้วยบ่วง เป็นผู้พ้นจากบ่วงของมาร ภิกษุนั้นอันมารผู้มีบาปนะ พึงใช้บ่วงทำตามปรารถนาไว้ได้ ก็คือมารไม่สามารถนะ ใช้บ่วงนะ ทำปรารถนาของมารได้ นะครับผม ในหัวข้อของมารเนี่ยก็จะมีอยู่ห้าข้อนะครับนะ ในข้อที่ 1 ก็คือกิเลสมารนะครับผม กิเลสเนี่ยแปลว่าเครื่องเศร้าหมองนะครับ เครื่องเศร้าหมองทำให้จิตใจเราเศร้าหมองนะสิ่งที่บดบัง จากความเป็นจริงนะ ความเป็นจริงก็คือสัจธรรมนะครับสัจธรรมจิตนี้เป็นจิตเนี้ยเป็น เดิมเป็นของบริสุทธิ์นะครับ เมื่อ มันไปจับอะไรเจตสิกที่มันไม่บริสุทธิ์เนี่ยจิตที่ประกอบด้วยโทสะจิตที่ประกอบด้วยโมหะจิตที่ประกอบด้วยโลภะโทสะโมหะเนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นจิตที่มีกิเลสนะครับมันเป็นจิตที่มีกิเลสนะครับผม ในเรื่องของกิเลส 1,500 ตัณหา108เนี่ยในเรื่องกุศลของอกุศลเนี่ยเราควรที่จะศึกษานะครับผม เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้ทำร้ายเราแค่ทางด้านจิตอย่างเดียวนะครับมันทำร้ายเราทางด้านร่างกายด้วย เช่นเวลาเราเกิดโทสะเนี่ยสมองของเราเนี่ยนะครับมันจะหลั่งสารคอร์ติซอลออกมานะครับสารคอร์ติซอลเนี่ยก็จะส่งผลไปที่ต่อมหมวกไตนะครับทำให้เกิดโรคต่างๆมากมายนะครับนะเกิดความดันเกิดเบาหวานเกิดความเครียดลงกระเพาะนะแล้วก็สามารถทำให้โรคต่างๆเนี่ยกำเริบขึ้นมานะแล้วการที่มันหลั่งสารคอร์ติซอลออกมาเนี่ย มันไม่ได้ว่าหลั่งแค่สารคอร์ติซอลออกมาแล้วมันส่งผลต่อต่อมหมวกไตอย่างเดียวมันยังไปทำลายสมองส่วนที่เป็นบวกด้วยส่วนที่ดีในสมองส่วนที่ดีนะครับในสมองเนี่ยมันมีเซลล์เป็นล้านล้านล้านเซลล์นะครับอยู่ในนั้นนะครับระบบการทำงานของสมองเนี่ยนะครับพอมันทำลายเซลล์ที่ดีที่ดีงามเนี่ยนะมันก็คือมันก็บดบังจิตเราแหละนะตามสภาพนะ ก็คือการเกิดความโกรธเนี่ยเวลามันเกิดเนี่ยมันเกิดเพียงไม่กี่นาทีนะครับมันเกิดแป๊บเดียวแต่เวลามันจะหายโกรธเนี่ยมันใช้เวลาเป็น10นาทีมันใช้เวลาเป็นชั่วโมงมันใช้เวลาเป็นวัน ใช้เวลาเป็นเดือนบางคนใช้เวลาเป็นปีนะครับในกรณีที่มีความโกรธจน เกิดความพยาบาทนะครับแล้วก็เกิดเป็นอุปนาหะเกิดเป็นความผูกโกรธขึ้นมาเนี่ย มันก็จะสะสมอยู่ในสมองของเรานะสร้าง network นะสร้างกลุ่มเครือข่ายของมันนะอยู่ในสมองของเราซึ่งเป็นเครือข่ายที่ไม่ดี และก็ส่งผลที่ไม่ดีต่อสมองและก็ส่งผลที่ไม่ดีต่อจิตศาสนาพุทธนี่ไม่ได้สอนแค่ในเรื่องของจิตวิญญาณอย่างเดียวนะครับไม่ใช่สอนแค่เรื่องการประพฤติกับการปฏิบัติแต่มันส่งผลต่อร่างกายของเราด้วยนะครับทุกวันนี้วิทยาศาสตร์เนี่ยเขาวิจัยกันเป็นที่กว้างขวางครับเขาวิจัยกันมาตั้งแต่ก่อนปี 2500 นะครับตั้งแต่ช่วงสงครามโลกหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเขาว่าทำการวิจัยเนื่องจากมันมีระเบิดถูกทิ้งมาแล้วมันไม่ระเบิดนะครับตอนหลังก็เลยเข้ามาทำการ สงสัยเข้ามาทำการศึกษาก็จนเจอพระเกจิองค์หนึ่งเขาก็เริ่มเอาไป ทำเป็นงานวิจัยขึ้นมานะครับนะจนทำให้เรารู้นะได้ว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งเป็นพุทธศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับผม นะครับในเรื่องของกิเลสมารนะก็ได้กล่าวไปแล้วนะข้อที่2ก็ขันธมารนะครับขันธมารก็ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้ง5ทั้งหลายเหล่านี้นี่เองนะในบทสวดมนต์แปลเวลาเราสวดมนต์แปลตามวัดอย่างเงี้ยนะครับ จิตคนเราเนี่ยมันทำงานอยู่แค่ในขันธ์ห้าครับมันไม่ไปไหนครับมันวนอยู่แค่นี้อยู่ในรูปอยู่ในเวทนาอยู่ในสัญญาอยู่ในสังขารอยู่ในวิญญาณมันอยู่ในแค่นี้นะครับ มันไม่หนีไปจากนี้ครับผมนะขันธมารก็มีรูปรูปก็ รูปที่เห็นด้วยตานะรูปที่เห็นด้วยใจนะเวลาที่เรานั่งแล้วมันมีรูปต่างๆเข้ามานะรูปภายในรูปภายนอกนะรูปเลวรูปหยาบนะรูปประณีตรูปละเอียดนะ มันก็จะเป็นในเรื่องของรูปนะส่วนในเรื่องของเวทนาก็คือความรู้สึกอารมณ์นะ สุขทุกข์นะร้อนหนาวหิวกระหายนะเป็นต้นนะครับถ้าเราจะว่ากันลึกๆเนี่ยในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ย เวลาจิตเนี่ยมันเข้าสู่ ดิ่งเข้าสู่ภวังค์แล้วเนี่ยมันสามารถ เกิด สมาธิถึงขั้นอุปจารแล้วเนี่ยสมาธินี่มี3ระดับนะครับคณิกะอุปจารอัปปนานะครับ3หัวข้อนี้คณิกะก็ประมาณช้างกระดิกหูก็คือมีจิตอันเป็นอารมณ์เดียวเนี่ย ประมาณช้างกระดิกหูนะครับก็คือเวลาเราสมมติว่าเราเจริญอานาปานสติกรรมฐานเนี่ย หายใจเข้านะพุทโธนะ คือลมเนี่ยกับคำบริกรรมเนี่ยมันแนบกันนะจิตอยู่ในองค์ภาวนาเนี่ยไม่ออกไปไหนเลยเนี่ยเท่าช้างกระดิกหูเนี่ยคณิกสมาธิ ถ้าอุปจารนี่ก็ประมาณโดยประมาณนะครับที่ เขาพูดกันในสมัยก่อนนะครับประมาณ 4-5 นาทีในระดับต้นนะในระดับหยาบๆเนี่ย 4-5 นาทีแล้วก็เป็น10 นาทีนะแล้วก็เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีนะครับ เขาว่ากันไปตามลำดับนะครับเพราะว่า ถ้า มา ในอุปจารเนี่ยมันแค่ 4-5 นาทีนะ 4-5 นาทีหรือ10 นาทีอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าในอัปปนาเนี่ยมันเป็นชั่วโมงนะครับเป็นชั่วโมง เป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีอัปปนาเนี่ยมันดิ่งลงลึกแล้วมันไม่มีอารมณ์ใดที่จะเข้ามากระทบกับมันได้นะครับ แต่ว่ามันก็มีอาการตกภวังค์ได้นะครับมันก็มีอาการตกภวังค์ได้นะครับเพราะว่าบางที เราก็อาจจะสร้างกรรมที่ไม่ดีไว้บางทีมันแทรกเข้ามาในจิตมันมีนะครับมันมีช่วงตกภวังค์นะครับ ในการปฏิบัติภาวนาเนี่ยนะการปฏิบัติที่จะเจริญฌานเนี่ยหรือวิขำพนวิมุตติเนี่ยการ หลุดพ้นด้วยการข่มไว้เนี่ยนะครับในหัวข้อนี้มันก็ ในเรื่องของเวทนาเนี่ยความรู้สึกอารมณ์เนี่ยนะอย่างเช่น นั่งนานๆเกิดความเมื่อยอย่างเงี้ยนะเนี่ยก็คือเวทนานะครับ สัญญาก็คือความจำได้ไม่รู้จำได้ว่าเนี่ยในแดงนี่ในขาวนี่ในส้มจำได้ว่าคนนี้เคยทำอะไรไว้กับเราจำได้ในอดีตว่าเอ้ยวันนั้นเราไปทำไอ้นี่มานี่เอ้ยวันนี้เราลืมทำสิ่งนี้เนี่ยสัญญาเนี่ยความจำได้ไม่รู้จำได้ในอดีตนะ สัญญาต่างๆที่เข้ามาเนี่ยนะ มันก็จะทำให้เราเกิด สังขารนะความปรุงแต่งอะไรประมาณนี้ก็คืออันนี้คือสัญญานะสัญญาความจำได้ไม่รู้ความทรงจำความทรงจำนี่ก็เป็นสัญญานะครับ ความทรงจำที่ดีและไม่ดีนะครับความทรงจำที่ดีมันก็ยังดีมันก็ยังก่อให้เกิดความสุขสารก็ยังหลั่งสารที่ดีออกมาแต่ความทรงจำที่ไม่ดีเนี่ยมันต้องลบทิ้งออกไปนะครับ สิ่งที่ไม่ดีผิดพลาดอ่ะเก็บไว้เป็นครูนะครับนะแล้วก็ทิ้งมันไปไว้เก็บไว้เป็นบทเรียนนะครับนะ รูปเวทนาสัญญาสังขารนะความปรุงแต่งนะความปรุงแต่ง ในหัวข้อสังขารความปรุงแต่งเนี่ย ก็คือมันจะปรุงแต่งอยู่ในขันธ์ห้านี่แหละนะเมื่อตากระทบรูปนะก็คิดปรุงแต่งไปทางนั้นทางนี้นะครับนะในสังขารตัวนี้เนี่ยเขาจะกล่าวเฉพาะ การปรุงแต่งที่อยู่ในขันธ์ห้านะไม่เกี่ยวกายสังขารนะวจีสังขารมโนสังขารนะอันนี้เกี่ยวเฉพาะในขันธ์ห้าก็คือในส่วนของมโนสังขารนะครับ เกี่ยวกับเฉพาะที่อยู่ในขันธ์ห้านะครับผม แล้วก็วิญญาณนะก็คือความรู้แจ้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับความรู้แจ้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ6หัวข้อนี้นะครับมันอยู่ใน วิถีจิตนะครับ จิตเนี่ยทำมีหน้าที่นะกิจของจิตเนี่ยมีหน้าที่14อย่างเนี่ย6หัวข้อเนี้ยอยู่ในนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัววิญญาณเนี่ยความรู้แจ้งทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะเมื่อมันกระทบเนี่ยนะเราก็ พยายามตัดมันออกนะครับนะให้มันสู่วิถีเข้ามาสู่วิถีภาวนานะครับผมแต่ในขณะที่เราทำงานทำการทำกิจการงานทั้งหลายก็ให้มันอยู่ในสติปัฏฐาน4นะครับผมให้รู้ในการเคลื่อนไหวให้รู้ในการพูดให้รู้ในการคิดให้มีสตินะสติเนี่ย มันใช้ได้ในสามการอดีตอนาคตปัจจุบันแต่สัมปชัญญะเนี่ยก็คือความรู้ตัวเนี่ยมันใช้ได้เฉพาะในปัจจุบันนะครับสัมปชัญญะเนี่ยรู้ว่าควรดำเนินหรือไม่ควรดำเนินนะรู้ว่าควรทำไม่ควรทำนะรู้ว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์รู้ว่าหลงหรือไม่หลงนะครับ สติสัมปชัญญะเนี่ยเป็นธรรมคู่นะเป็นสิ่งที่เราต้องรู้นะครับแล้วก็ นะครับในขันธ์ห้านะก็จบนะในหัวข้อของขันธมารนะครับ ในหัวข้อต่อไปก็หัวข้อที่3อภิสังขารมารนะครับอภิเนี่ยเป็นคำอุปสรรคนะครับแปลว่ายิ่งก็ได้ใหญ่ก็ได้จำเพาะก็ได้ข้างหน้าก็ได้แต่ในที่นี้นะครับนะเราจะแปลว่ายิ่งเราจะใช้คำว่ายิ่งนะครับอภิสังขารสังขารก็ความปรุงแต่งนะครับผมสังขารความปรุงแต่งนะครับผมอภิสังขารก็คือความปรุงแต่งที่มันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ อย่างเช่น อะไร ความปรุงแต่งอย่างสมัยที่ผมเรียนเนี่ยก็คือ ปรุงแต่งเพื่อความเป็นเทพบุตรเทพธิดา นะปรุงแต่งเพื่อความเป็น เทพที่มันสูงขึ้นไปปรุงแต่งที่มันนอกเหนือปรุงแต่งที่มันเป็นอะไรที่มันเกินเลยออกจากแนวทางออกจากมรรคมีองค์8ออกไปนะครับ ไอ้เรื่องอภิสังขตมารเนี่ยไอ้ อภิสังขารมารเนี่ย มันเป็นความวิจิตรอย่างหนึ่ง มันเป็นความพิสดาร มันเป็นความผิดเพี้ยนด้วยนะเป็นความผิดเพี้ยนอย่างหนึ่งนะอย่างเช่นเราเห็นพวกผีเสื้อเนี่ยนะมันมีหลากหลายสีปีกของมันเนี่ยมีสีสันที่สวยงามแตกต่างกันออกไปอย่างเงี้ยมันก็เกิดมาจากจิตตรงนี้นะครับ แต่เพียงว่ามันปรุงแต่งไปในทิศทางที่ต่างกันนะมันก็เลยไปเกิดในรูปกายที่เป็นสีนั้นบ้างสีนี้บ้างอันนี้เป็นเรื่องละเอียดที่มันลึกลึกลึกเกินที่ผมจะอธิบาย ให้ฟังได้นะครับเรื่องอภิสังขตมารแต่ว่ามันเป็นความปรุงแต่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ความปรุงแต่งที่ยิ่งขึ้นไปไม่ใช่แค่ปรุงแต่งแบบธรรมดานะครับ ปรุงแต่งถึงขนาดสร้างภพสร้างชาตินะสร้างแดนของตัวเองอย่างเช่นประเภทตายไปแล้วไปเป็นเจ้าพ่อตามศาลต่างๆนี่ก็ปรุงแต่งนะสร้างบริวารหาบริวารกันมาต่างๆมากมายนะลงมาเป็นเจ้าเข้าทรงอะไรประมาณเนี้ยประเภทนี้อภิสังขารมารนะครับถ้าลงมาแล้ว มาชักชวนคนเข้าไปสู่ความดีมันก็ยังจัดว่าดีนะครับถ้าตัว ร่างทรงเขายอมรับมันก็โอเคนะครับแต่ว่าไอ้ที่ร่างทรงหลอกก็มีเยอะแยะมากมายนะครับของแท้เขาก็มีนะครับผมอยู่ในวงการร่างป่าช้ามา10 กว่าปีเนี่ยของแท้มีเยอะครับไม่ใช่มีน้อยครับมีครับผมมีอยู่ครับ พวกนี้เวลาลงมาเนี่ยเวลาเขาตัดเวลาเขากล่าวถึงธรรมเนี่ยเขากล่าวเหมือนที่ พวกเราเรียนกันเลย เขาว่ากันมาเป็นหัวข้อเลยว่าคนนี้เนี่ยขาดอะไรเป็นอะไรไม่ค่อยทำทานนะ ขาดหลักคฤหัสถ์ธรรมเขาจะว่าไปคือเขาสามารถพูดได้ บางองค์เนี่ยลงมาเนี่ยพูดได้ลึกมากซึ่งตัวร่างทรงเองเนี่ยอย่างที่ผมรู้จักเนี่ยตัวร่างทรงเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยไม่ได้เคยไปปฏิบัติไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าเวลาลงแล้วปุ๊บเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งเป็นเหมือนพระองค์หนึ่งเลยลงมาเทศลงมาสอนเลยนะ เขาเรียกอภิสังขารมารก็คือ ความปรุงแต่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็คือมาสร้างภพมาสร้างชาติแล้วบางทีเขาก็มาสร้างบุญสร้างกุศลนะเพราะว่าในเรื่องนี้ มันก็เป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องรู้เพราะว่า บางทีเนี่ยพุทธในศาสนาเราเนี่ยที่สุดคือนิพพานแต่บางทีเนี่ยเราไปไม่ถึงหรอกนิพพานเนี่ยในชาติเนี้ย แต่ว่าเราจะต้องรู้ไว้ว่าอภิสังขารมารเนี่ยการปรุงแต่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยมันเป็นเหตุให้เราเนี่ยไปไม่ถึงจุดหมายธรรมใดเป็นไปเพื่อความเนิ่นช้าธรรมนั้นไม่ใช่ธรรมของพระพุทธเจ้านะครับหัวข้อนี้มีอยู่ในพระสูตรนะครับ แล้วก็ในข้อสุดท้ายเทวบุตรมารนะเทวบุตรมารเนี่ยก็คือ มันมีเรื่องเล่านะของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยก่อนที่จะตรัสรู้เนี่ย ท้าวปรนิมมิตสวัตตีมารเนี่ยก็ทรงมาก่อกวนนะให้ลูกมาก่อกวนนะทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ให้บรรลุถึงนิพพานนะมาขัดขวางต่างๆนานานะ ขัดขวาง แล้วก็มาบอกว่า ให้ไปอยู่ในสวรรค์ชั้นที่6ก็คือชั้นที่6เนี่ยเป็นสวรรค์ชั้นปรนิมมิตสวัตตีนะครับผมก็คือ ปกครองด้วยเทพสององค์นะครับก็คือท้าวปรนิมมิตวสวัตตีมารนะกับท้าวปรนิมมิตวสวัตตีนะเทพนะครับผมจะมีฝ่ายเทพกับมารนะครับผม มีอยู่สององค์อันนี้ก็มันก็มีอยู่ในพระสูตรนะนี่ผมไม่ได้พูดเองนะครับมีอยู่ในพระสูตรก็ต้องลองไปศึกษากันดูบางทีฟังแล้วดูอาจจะเวอร์นะครับผมแต่เรื่องเหล่านี้แล้วความลี้ลับในโลกนี้มันมีเยอะนะครับ มันเราก็ฟังไว้ลองศึกษากันดูครับลองไปค้นคว้ากันดูนะครับผม ในข้อของเทวบุตรมารเนี่ย ไอ้ที่ผมเรียนเนี่ย เมื่อสมัย20 ปีที่แล้วเนี่ยไอ้หัวข้อเนี้ย พระเกจิเนี่ยเขาขยายความว่าการปฏิบัติเพื่อเป็นเทพบุตรเทพธิดานะครับอันนี้ก็ ฟังหูไว้หูนะครับแต่ว่าผมก็เชื่อตามที่ผมเรียนนะครับแล้วก็ ในส่วนที่เขาตีความมาสมัยนี้เราก็เชื่อครับผมไม่ใช่เราไม่เชื่อก็คือทุกสิ่งเนี่ย เราต้องใช้สติพิจารณานะครับ ใช้ปัญญาในการลงชีวิตนะสิ่งใดที่มัน ฟังแล้วมันมีประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นธรรมของศาสนาไหนถ้ามันฟังแล้วมีประโยชน์เนี่ยนำมาใช้ได้เนี่ย มันก็ถือว่าใช้ได้เลยละคือใช้ได้คำว่าใช้ได้มันก็คือใช้ได้นะในข้อที่5คือมัจจุมารก็คือความตายเนี่ยความตายเนี่ยมันจะพรากเราไปจากทุกสิ่งทุกอย่างของโลกนี้ สิ่งที่เราสร้างไว้เนี่ยนะ เราเคยดูแลบิดามารดาไหมเราเคยทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลไว้แค่ไหนนะครับ เราทำอะไรที่มันเป็นอาจินนะ จิตเนี่ยเวลามันออกจากหลุดออกจากกายแล้วเนี่ยมันจะสามารถคงความเป็นกายเนื้อเนี่ยคือมันจะจำความเป็นกายเนื้อได้ไม่นานครับตามบุญตามกุศลเลยบางคนเนี่ย พอจิตดับปุ๊บเนี่ยมันไปเกิดเลยนะครับไปเกิดในท้องหมาท้องแมวนะไปตามเลยนะครับบางคนก็ไปเป็น ตกไปสู่อบายภูมิก็เป็นอสุรกายนะหรือเป็นสัมภเป็นประเภทสัมภเวสีเร่ร่อนอะไรประมาณนี้นะครับ มันอันนี้ มันตามบุญตามกุศลของเรานะแต่ถ้าเกิดว่าเราเคยปฏิบัติเนี่ยรักษาฌานเราเคยปฏิบัติเนี่ยจนได้ฌานเนี่ยฌานมันจะรักษามันจะทำให้เราเนี่ยเลือกได้นะที่จะอยู่แล้วก็ปฏิบัติให้มันยิ่งขึ้นไปแต่ถ้าเราเลือกไม่ได้เนี่ย หลังจากจิตเนี่ยมันลืมกายเนื้อแล้วเนี่ยจิตมันจะเริ่มเบาจนเราไม่สามารถบังคับมันได้นะครับทีเนี้ยปัญหาเกิดแล้ว เราทำอะไรเป็นอาจินล่ะนะจิตมันก็จะดิ่งลงไปตามภพตามภูมิของมันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ของเรื่องของจิตวิญญาณนะครับผม ซึ่งในเรื่องของความตายเนี่ย มันก็มีพระพุทธโอวาท นะ ก่อนที่พระพุทธองค์ จะนิพพาน จะปรินิพพานเนี่ยครับ พระองค์ทรงตรัสว่า หันททานิ ภิกขเว อามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วยธัมมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อะยังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา นี่เป็นพระวาจา ที่มีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้านะครับ ความไม่ประมาทนะครับ เป็นเหตุ ความไม่ประมาทนี่มันละเอียดนะครับ คนเราต้องมีสติสัมปชัญญะนะ มีสติ สตินี่ระลึกได้ในสามกาล อดีต อนาคต อดีต ปัจจุบัน อนาคต แต่สัมปชัญญะเนี่ยในปัจจุบัน ให้รู้ว่าสิ่งที่จะทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ ให้รู้ว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะ ควรดำเนินหรือไม่ควรดำเนิน คือควรทำหรือไม่ควรทำนะครับ แล้วก็เป็นความหลงหรือเป็นความไม่หลงนะครับ จำเอาไว้ครับผม ครับ ในส่วนที่ท่านมีความสงสัยนะครับ ท่านเรียนให้เยอะๆนะครับ แต่ท่านอย่าสงสัยมาก ที่ผมเอามาเล่าให้ท่านฟังเนี่ย ผมก็เอามาจากในพระสูตรแหละ ในเรื่องร่างทรงนี่ก็เป็นเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวนะ จากการที่ไปล้างป่าช้า ไปประสบการณ์ที่ปฏิบัติธรรมแล้วไปเจอบางทีเราก็อยากจะลองเหมือนกัน เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันมีจริงเหรอไอ้พวกร่างทรงพวกอะไรพวกนี้บางทีเราก็อยากจะรู้นะ แล้วก็ผมก็ชอบลองครับ ชอบลองไปลองถามลองอะไรเงี้ย บางทีเราไม่ลองเดินผ่านเห็นเขา คุยกีกันคุยกีเวลาลงล้างป่าช้าเนี่ยเขาจะมีคนถือไม้สองอันนะ เวลาเขาสอนธรรมเขาจะเทศน์เขาจะเขียนกีมาก็จะมีคนแปลเขาก็จะสอนธรรมนะอะไรประมาณเนี้ยไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยบางที จะว่างมงาย มันต้องเจอด้วยตัวเองนะเหมือนผีอ่ะคนไม่เคยเจอมันก็ว่าไม่มีหรอกแต่ถ้าคนเคยเจอมันก็จะบอกว่ามีนะครับ พญานาคก็เช่นกันนะครับนะบางคนก็เอ้ยมันมีจริงอ่ะพญานาค คนเคยเจอ มันก็ มีจริงไงคนไม่เคยเจอก็ไม่มี ท่านเคยดูสารคดีไหมครับในทะเลลึกเนี่ยมันมีสัตว์ต่างๆมากมายบางทีเราเห็นแล้วยังตกใจเลยเวลาดูสารคดีเฮ้ยไอตัวแบบนี้มันมีด้วยเหรอเนี่ยถ้าเราดำน้ำแล้วเราไปเจอเนี่ยเราต้องคิดว่ามันเป็นผีแน่นอนเลยนะอย่าเพิ่งปักใจอะไรนะครับ ศึกษานะครับ ศึกษาให้มันจริงๆนะครับทำให้มันจริงๆนะครับแล้วท่านก็จะรู้เองนะครับว่าสิ่งใดเนี่ย มันมีจริงหรือไม่มีจริงนะครับเรื่องเหล่านี้มันมีในพระสูตรอย่างพญานาคเนี่ยในวิรูปักเขเนี่ยอิเมเมตังเนี่ยขอไมตรีจิตของข้าพเจ้าจงมีแก่ตระกูลพญางูที่ชื่อว่าวิรูปักขะถามว่าพระสูตรนี้มันมายังไงนะตระกูลพญางูชื่อว่าวิรูปักขะเนี่ยก็เนี่ยเป็นตระกูลของพญานาคนะครับ นะ เราอย่าเพิ่งคิดว่ามันงมงายนะ ลองศึกษา มันมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่เราไม่รู้นะ ที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้ แต่บางคนเนี่ยเขาเคยเห็น เขาเคยเจอ ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุก ๆ ท่านนะครับ สวัสดีครับ